อีกคนก็จะลุก อีกสองตัวก็จะนอน ใช่ไหม ขำอะไร ยิ้มอะไรคะ นั่นแหละ โอ้โห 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 ดูน้องแมวนอนนี่น่ะ น้องแมวนอน จ๊ะเอ๊ะ จ๊ะเอ๊ะ อาจ๊ะเอ๊ะ อาจ๊ะเอ๊ะ จ๊ะเอ๊ะ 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 ตาอินค่ะ ถีบหัวน้องแล้วน่ะ <laughs> จ๊ะเอ๊ะ อี ดึง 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 อะไรคะ ตาอิน แมวนอน อะไร อะไรคะ อะไรคะ